เกมแรกใครจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ โอ้ลูกนี้เขา ฟาดออกครับเป็นแต้มของไทยครับเกมรับเกมลุกเป็นยังไงฮะ เมื่อกี้นี่ที่ ตัดเชือกกับเจ้าภาพนี่ก็เกือบไปเหมือนกันโอ้โหแข่งถึงสามทีม เอาครับเวียดนามเอออินโดเปิดขึ้นมาครับ บล็อกอยู่หรือเปล่าบล็อกไม่อยู่ฮะลูกนี้ภูตะวันบล็อกไม่อยู่ครับ ลูกนี้เขา อีกหนึ่งเหรียญของไทยต้องมาลุ้นฮะ น้องอันยกมาให้กับภูลูกนี้จ้ะภูจ๋าโอ้เรียบร้อยเลยไรจ้ะ เนี่ยนะฮะ รอคำตอบอยู่ <laughs> เอาครับโอ้ทำได้ดีครับน้องภูตะวันโสภาครับ สองต่อสามครับ น้องอันเปิดขึ้นมาครับยกมาให้กับภูหัวเสาลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยไรครับ ไปด้วยนะครับตัวมัสคอตของเรานะครับ ก็ต้องขอบคุณนะฮะ ผู้จัดการทีมนะครับพี่ไพโรจน์อาชาลูกโรจน์นะครับที่อนุเคราะห์ตัวมัสคอตมาให้นะครับ ฟังคำถามให้ดีนะเอาฮะยังไงจ๊ะลูกนี้เอออุ้ย แหมเขาก็ฟาดได้ดีเหมือนกันครับลูกครับห้าต่อสี่ เอาครับน้องอันเปิดขึ้นมายกให้กับภูลูกนี้ยังไงจ๊ะโอ้ยเรียบร้อยเลยไรจ๊ะ เสิร์ฟมาเอาครับเปิดเข่าไม่ดีฮะน้องไข่นุ้ยลูกนี้โอ้ยเขายังเปิดลูกเสิร์ฟได้ไอ้ลูกฟาดได้ครับยังไงไอ้ลูกนี้โอ้ย นี่ฮะเกมลุกเกมรับเขาก็ดี เสิร์ฟลูกนี้ อินโดยังเปิดมาได้ครับ ตั้งลูกนี้เอาแบกเกี่ยวมานะโอ้ แม่ จังหวะลูกมันตกพื้นเราตามอยู่ครับหนึ่งแต้มฮะเอาครับโอ้เขาเปิดเข่าได้ดีเหมือนกันลูกนี้ยังไงจ้าโอ้ย โอ้ลูกนี้ลงนะเป็นแต้มของอินโดนีเซีย ยังตามอยู่ฮะเสิร์ฟไปลูกนี้แหมเขายังเปิดมาได้ฮะยกมาอีกครั้งหนึ่งบล็อกอยู่หรือเปล่าเอาครับจับลูกได้ครับลูกนี้เป็นจังหวะทำแต้มของภูตะวันโอ้เรียบร้อยเรไรครับ เอาละ พิมพ์เข้ามาเลยฮะพิมพ์เข้ามาเลยครับ ในครั้งที่ยี่สิบเก้านะฮะไทยชิงกับใครครับ ในตะกร้อสี่คนชายครับ เอาละจ้าอ่านยกมาลูกนี้โอ้โหประมาณเจ็ดเมตรได้นะโอ้ทำได้ดีครับน้องภูตะวัน ไอ้นุ้ยฮะเสิร์ฟไปลูกนี้เอาครับ ยังเปิดลูกเสิร์ฟมาได้ตั้งมาครับลูกนี้จะบล็อกอยู่หรือเปล่าโอ้บล็อกได้ดีครับน้องภูตะวันจ่า หนึ่งรอบชิงเหรียญทองครับไทยกับอินโดนีเซียครับเสิร์ฟมาแล้วลูกนี้อ่านเปิดขึ้นมาได้ฮะยกขึ้นให้กับภูตะวันลูกนี้โอ้ยแต่อัดโอ้เขาเขาเปิดไม่ค่อยสวยครับลูกนี้เอาครับโอ้ย ไข่หนุ่ยเสิร์ฟลูกนี้โอ้ ย ไข่หนุ่ยขออีกลูกหนึ่งลูกนี้โอ้เขายังเกี่ยวลูกเสิร์ฟมาได้ครับตั้งขึ้นมาแล้วยังไงจ้าลูกนี้โอ้ย ให้ห่างกว่านี้ฮะ นี่คือเซตแรกนะฮะเอาครับแหมเขายังเปิดลูกเสิร์ฟมาได้ครับลูกนี้ภูจะล็อกอยู่แล้วครับเอาครับจังหวะลูกนี้ล้นไปฮะ ขึ้นบล็อกอีกครั้งหนึ่งของภูเอาครับพี่อันเกี่ยวมาให้กับน้องภูอีกครั้งภูจ๋าโอ้ยเรียบร้อยเรไรครับเป็น แล้วนำอยู่สามแต้มครับสิบสองต่อสิบห้าต้องลุ้นเกมรับของเราครับเอาครับพี่อันเปิดตั้งมาให้กับภูตะวันลูกนี้โอ้ย มาได้ดีครับเรียบร้อยเรไร สิบสองต่อสิบหก เสิร์ฟมาสิจ๊ะฉันก็รับได้นะจ๊ะตั้งมาอุ้ย เรียบร้อยเรไรจ้ามาคนชายดิชิงกับประเทศอะไร ครั้งที่ยี่สิบเก้าครับโอ้ยเสิร์ฟดีฮะโอ้แต่เขายังรับลูกได้ครับเอาครับอันยกมาใหม่ครับลูกนี้ผูลูกนี้โอ้ยเกมเสิร์ฟของเบอร์หนึ่งครับ เกมเสิร์ฟเขาก็หนักหน่วงเหมือนกันครับเอาลูกนี้ ไม่ต้องเหนื่อยครับแจกแต้มให้กับไทยครับในเซตที่หนึ่งไทยก็เอาชนะไปยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม ก็ต้อง สุดๆครับอินโดนีเซียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ไข่นุ้ยเปิดขึ้นมาครับอ่านยกให้กับภูลูกนี้โอ้ ผมไม่บอกว่าประเทศอะไรครับเอาใบ้ง่ายๆนะไทยเรานี่ เจอกับใครมากที่สุดเอาครับโอ้โหเขาจะเปิดลูกฟาดได้ครับยังไงจ้าลูกนี้บล็อก โอ้เขายังเปิดลูกเสิร์ฟได้ครับยกมาอีกครั้งหนึ่งลูกนี้โอ้เซตที่สองครับเราต้องปิดเซตนี้ให้ได้ฮะถ้าปิดได้ก็ถือว่าเหรียญทอง เหรียญนี้อีกหนึ่งเหรียญของ เอาละฮะเปิดขึ้นมายกอีกครั้งหนึ่งจ้าลูกนี้โอ้ยสกอร์ที่สามเท่า อินโดนีเซียเสิร์ฟลูกนี้เปิดเข่าได้ดีครับไข่นุ้ยตั้งมาครับลูกนี้ผู้จ๋าโอ้ยเรียบร้อยเลย เซนเลยจ้า สามต่อสี่เสิร์ฟมาอ่านยกอีกครั้งหนึ่งสูงสูงลูกนี้เอาละฮะลูกนี้โอ้ ยังตามอยู่ครับสองลูก เราต้องหนีให้ห่างๆฮะ ยกขึ้นอีกแล้วโอ้โหเจ็ดเมตรได้ลูกนี้โอ้โหครับ เซตที่สอง อุ้ยเขาเหมือนเกือบพลาดแล้วลูกนี้เอาเราไว้ครับ ต้องตีแต้มให้ห่างอีกลูกนี้โอ้ยเขาเปิดได้ดีครับตั้งมาจะบล็อกอยู่หรือเปล่าลูกนี้โอ้ฟุตบอลนะน่าจะเป็นฟุตบอล เจ็ดต่อสี่ครับ เอาล้นละฮะจังหวะทำแต้มของไทยครับของน้องภูตะวันลูกนี้โอ้ย สี่ต่อสิบครับ เซตที่สองครับเอาครับอ่านเปิดเข่าครับยกขึ้นมาลูกนี้โอ้เรียบร้อยเรไรจ้ะ ลูกเสิร์ฟกินแต้มได้นี่โอ้โหถือว่าเป็นต่อฮะเอาครับ ยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งดูสิบล็อกอยู่หรือเปล่าโอ้ย เสิร์ฟลูกนี้โอ้เขายังเปิดลูกเสิร์ฟมาได้ยกขึ้นมาลูกนี้ยังไงจ๊ะโอ้ เปิดให้อีกครั้งหนึ่งอุ้ยเอาครับอินโดนีเซียเปิดไม่ดีครับยกขึ้นมาใหม่ฮะยังไงจ๊ะลูกดีเอาครับโอ้ยังติดบล็อกเขาครับเขาต้องแก้ขึ้นตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้ย ฟาดไป เอาครับ อ่านยกขึ้นมาลูกนี้ยังไงจ๊ะโอ้ย อยู่ใกล้ๆไทยนี่แหละ เอาครับ ยกไม้กับภูอีกครั้งหนึ่งภูจ๋าเรียบร้อยเรไร ให้กับ เอฟ ซี ในเพจเซปักตะกร้อนะครับ มาชมกันต่อครับ ตั้งขึ้นมานะครับลูกนี้จะบล็อกอยู่หรือเปล่าเอาครับเรายังเปิดลูกฟาดมาได้ตั้งมาให้กับภูอีกครั้งหนึ่งโอ้ เรียบร้อยเลยครับต่อหกครับ มาลุ้นเกมเสิร์ฟของไข่นุ้ยครับเสิร์ฟมาลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเลยไรจ้า